สนับสนุนโดย ใหม่ ชาหมักคอมบูชา เปรี้ยวหน่อย หวานนิด อร่อยชื่นใจจากบีทาเก้น ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง ใครที่กำลังตั้งหน้าตั้งตารอซิงเกิลใหม่ของลูกทุ่งหนุ่มเสียงดี แน็ค วรุฒ อดีตแชมป์ไม่หมดหนี้ หกสิบ สมัยอยู่ ตอนนี้ซิงเกิลใหม่กับสังกัดใหม่ใกล้คลอดแล้วนะคะ ว่าแต่ซิงเกิลนี้เป็นยังไงไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมแน็ค วรุฒนะครับผมศิลปินน้องใหม่ของทางค่ายภูไท เร็คคอร์ดครับซิงเกิลแรกนะครับกับทางภูไท เร็คคอร์ดกับผลงานเพลงมันกะแม่นอยู่นะครับผมเป็นเพลงช้าครับผมเป็นเพลงแนวอารมณ์นะครับมีความหมายลึกซึ้งดีๆครับผมเกี่ยวข้องกับรักสามเศร้านะครับผมความรักที่ไม่สมหวังนะครับแต่จะเป็นความรักที่ไม่สมหวังอีกหนึ่งรูปแบบนะครับซึ่งไม่ซ้ำกับที่แน็กเคยร้องมาอย่างแน่นอนครับสำหรับความพิเศษของเพลงนี้นะครับคือต้องพูดก่อนว่าหนึ่งได้ท่านอาจารย์นุพานุวัฒน์วิเศษวงศานะครับเป็นผู้ประพันธ์เพลงนี้ให้แล้วก็ได้ท่านอาจารย์จินนี่ภูไทนะครับเป็นผู้เรียบเรียงดนตรีนะครับแล้วก็ได้ทีมงานภูไท เร็คคอร์ดนะครับถ่ายทำ เอ็ม วี นะครับซึ่งความพิเศษของเพลงนี้คือเป็นการใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาดนตรีแล้วก็องค์องค์รวมของ เอ็ม วี คิดว่าเพลงนี้จะโดนใจหลายๆคนแน่นอนครับเพลงนี้นะครับหลังจากที่แน็กได้ไกด์มาแล้วก็ก็แน็กคิดว่ามันอาจารย์นุเป็นคนที่เขียนมาแล้วก็ร้องไกด์มาให้ด้วยซึ่งความยากก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่าอาจารย์แกก็ร้องเพลงมาละเอียดนะครับแน็กก็ร้องตามท่านอาจารย์แล้วก็มาปรับให้เป็นตัวเองบ้างซึ่งการทำงานก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วครับสำหรับการทำงานกับท่านอาจารย์จินนี่นะครับรู้สึกเป็นกันเองมากครับท่านอาจารย์ดูแลเราเหมือนครอบครัวนะครับผมมีอะไรช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกกองบ้างการทำเพลงหรือแม้กระทั่งการคุมร้องศิลปินอะไรอย่างนี้ครับอยู่กันเป็นครอบครัวภูไท เร็คคอร์ดครับรู้สึกมีความสุขครับเพลงนี้นะครับผมก็มี plan ว่าจะปล่อยช่วงกุมภาพันธ์นี้นะครับแต่อาจจะยังระบุวันไม่ได้นะครับเพราะเราต้องรอเวลานะครับผมแต่น่าจะกุมภาพันธ์นี้อย่างแน่นอนครับน้องแน็กขอฝากเพลงนะครับสำหรับเพลงมันกะแม่นอยู่นะครับผมเป็นเพลงแนวอกหักซึ้งๆนะครับผมติดตามได้ทางอ่าช่องภูไท เร็คคอร์ดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือทางแฟนเพจนะครับผมติดตามข่าวสารนะครับความคืบหน้าได้ทาง Facebook ครับวรุษแพนไทยสงฆ์ครับยังไงฝากติดตามเพลงใหม่ของแน็กด้วยนะครับขอบคุณครับ
เรียกว่าอีกไม่นานเกินรอก็จะได้ฟังได้ชมซิงเกิลใหม่ของหนุ่มคนนี้แน่นอน อดใจรออีกแป๊บนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย